สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly นะคะ วันนี้พบกันในคลิปแบบ random กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะ ในหัวข้อที่ว่าช่วงนี้นะคะ โชคชะตาเริ่มเข้าข้างคุณบ้างแล้วหรือยัง เออ มาเราไปเช็คกันดีกว่านะคะ ไปเช็คพลังงานของคุณกันนะ เออไม่ว่าคุณนะคะจะแบบว่ามีความปรารถนาเนาะมีความหวังในเรื่องใด ๆ ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักนะคะ เรามาดูกันนะว่าโชคชะตาเข้าข้างคุณจะทำให้คุณสมหวังบ้างแล้วหรือยังนะคะ แม่หมอขอห้าใบจ้า ใครอยากให้คลิปนี้เป็นของเรานะคะ ถ้าพลังงานออกมาดีนะ ก็น้อมรับพลังงานบวกๆจากคลิปไปเลย อ่าใบแรกอะไรเอ่ยเด็กถือเหรียญนะจ๊ะ ใบที่สองสองดาบ และอะไร Hierophant อัศวินโอเคโหเข้าข้าง เข้าข้างสุดๆเลย ตอนนี้นะคะทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ที่คุณอาจจะเคยไปขอพรหรือเคยแบบว่าขอไว้นะคะ ค่อนข้างเข้าข้างคุณแบบสุดๆเลย ในบางคนอาจจะแบบขอหลายที่ไปไหนก็คือไหว้แบบขอขอพรพระขอพรเทพอะไรอย่างเงี้ยที่เราเคารพนับถืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละแบบขอบางบางคนแบบขอหลายที่อ่ะไม่ได้ขอที่เดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เหมือนกับว่ากำลังแบบระดมเลยเนาะระดมที่จะแบบช่วยคุณทำให้คุณได้สมหวังอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องขอบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้โชคชะตาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะกำลังเข้าข้างคุณแบบสุดๆเลย แต่ว่าทีเนี้ยมันก็เหลือที่ตัวคุณเองนะคะ เพราะว่าตามหน้าไพ่เหมือนกับว่าไพ่กำลังจะบอกว่าคุณมีความไม่มั่นใจในตัวเองนะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคชะตาอะไรอย่างเงี้ยเข้าข้างคุณช่วยคุณได้แต่ตัวคุณนะคะ จะต้องมีความมั่นใจในตัวเองนะ จะต้องมีความแบบว่า เอ่อมีความกระตือรือร้น ไม่ห่อเหี่ยวไม่ไม่มัวแต่รอโชคชะตา ไม่มัวแต่รอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบเราจะต้องลงมือทำด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะแล้วสิ่งแบบสิ่งดีๆความสุขสมหวังมันก็จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วขึ้นเร็วเร็วกว่าที่คุณรอนั่นเองถ้าคุณอยากจะให้มันสมหวังเร็วๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามตัวคุณจะต้องมั่นใจในตัวเองจะต้องแบบว่าอุ้ยฉันเข้มแข็งฉันแบบฉันมั่นใจนะคะ แล้วพลังงานดีๆบวกๆนะมันก็จะแบบถูกดึงดูดเข้ามาหาคุณเข้ามาหาคุณอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะทำให้คุณสุขสมหวังเร็วขึ้นนั่นเองจ้าเออนะ ก็ประมาณนี้ใครอยากให้คลิปนี้นะคะ ดีๆ คลิปดีๆ แบบนี้เป็นของเราก็น้อมรับไปเลยนะคะ ให้ให้เป็นเรื่องราวของเรานะ โอเค ใครอยากดูดวงส่วนตัวอยากถามอะไรเพิ่มเติมก็ทักมาแล้วกันนะ ตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยจ้า วันนี้ก็เท่านี้นะคะ มามอบพลังงานบวกๆให้แก่ทุกคนนะคะ เท่านี้นะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย